โอเคครับในศึกครั้งนี้ก็จะมีแป๋มวัดดวงนะครับแล้วก็
โอ้ กรอบว่ามี
ผู้ชนะครับผมตัว
ลุง โอ๊
สู้พี่แปม
จริง
นะครับ
ได้ปะวะเนี่ย
อย่าพึ่งครับตอนนี้คือแนะนำฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับคือลุงโอ๊นะครับก็เข้ามาท้าชิงกับแป๋มวัดดวงนะครับส่วนรางวัลผู้ชนะนะครับก็ได้เป็นโนหนึ่งของ freefire นะครับราชา freefire
เออ
ใช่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 
ไม่อันนี้พี่โจผมว่าพี่โจต้องลงแข่งแทนนะให้พี่โจลงแข่งก็จะเป็น
ก็แน่นอนว่า อ๋อ
โนหนึ่งทัวร์ผู้สูงอายุเลย
<laughs> ไอ้ เอาละครับลุงโอ๊ก็ตั้งไอวอลมาก่อนนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหลุงโอ๊
โอ้
โอ้โห
นัดเดียวจอดเลยนะครับ คืออ่อนให้ผู้ต่อสู้นะครับหรือว่าประมาทก็ไม่รู้นะครับ
เขาเรียกว่าดูเชิงครับ
พี่แปมอยู่ไหนวะ
เอา 71
ท่าน
อ๋อดู
ไหมเอา
ผู้ชมครับ
เชิง
71ไหมเอา71ไหมเอา 71ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เอาละครับ แบบวัดดวงนัดไปหนึ่งทีโดดออกซ้ายโอ้ออกขวากูพูดผิด
มา แปมเราบ้าครับมา ปวดโบกมาครับบมาครับปั๊บ
เจาะตัวไปหนึ่งทีโอ้โหลุงโอ๊ว่าไง
เปิดมาครับแปมเราเปิดมาครับปั๊บ
ลุงโอ๊ยังไม่ยอมครับลุงโอ๊ได้อยู่นะครับเนี่ย
มาดิมาดิ มา โอ
ลุงโอ๊จุกไปข้างหลังครับ
้ เล่นไปนอนเตียงไหมนอนเตียงได้ไหม
คือว่าลุงโอ๊ตั้งไอ้วอลพิวนะครับเอ้ยคนข้างจะพิวนะครับคุณดู
มาดิ มาดิ
นี่ครับลุงโอ๊ยิดไปหนึ่งทีต่างคนต่างอัดตัวกันไปนะครับโอ้โห
มาดิ ผมยิงหัวผมยิงหัวเออล่วง
โอ้โห
อัดตัวอัดตัว
โดนหัวไปหนึ่งเม็ดแต่ว่าขึ้นสังหารนะครับทุกคนนัดที่2 โดนตัวนะครับก็เก็บสังหารไปเป็นที่เรียบตอน
ทำไมถือ M4 อ่ะ
พูดอะไรกันขนาดนี้
นี้ตาที่3นะครับลุงโอ๊ได้เอาลูกซองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนแปมวัดดวงก็เดสเซิร์ตนะครับ ใส่ตังค์หมดนะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อ
ไม่จำเป็นไหมผมไม่ต้องซื้อครับทำไมต้องซื้อด้วยอ่ะ
โอ้โห ยกไปหนึ่งทีเป็นไง
จริงกดหลายเม็ดจุง
ตอนนี้ลุงโอก็น่าจะเพิ่มเลือดไม่ได้เพิ่มเลือดครับเขาแค่ถอยตั้งหลักเฉยๆ
โอ้โหดูกัน เด็
โดดมาหนึ่งทีโอ้โห แป๋มวัดดวงค่อนข้างจะหวั่นหรือเปล่าเลยครับช็อตนี้ เขาจะยิงครับเขาจะยิงตีนครับเขาจะยิงตีนครับนี่ไงใช้สเต็ปเดิมพันในการนอนยิงนะครับ โอ้โหโดดไปหนึ่งทีครับโอ้โหเขาคิดว่าเป็นมาริโอหรือเปล่า
โอ้โหโดดอยู่กับ โดด โดดอยู่กับที่เป็นจิงโจ้เลยครับ
ไม่ใช่แต่มาดวงเนี่ยมังกรไหมเห็นรอยสักผมไหม
ก่อน อ๋อครับผม
แขนขวาแขนซ้ายเนี่ยเห็นไหม
เอาละครับลุงโอ๊ก็ออกสายนะครับออกสายตรงเดินกว้างนะครับ แป้มวัดดวงเราตั้งไงครับตอนนี้มีลูกซองแล้วครับเงินพอนะครับรอบนี้
พอ มาผมไม่ติดตลกละไม่ติดตลกละ
โอ้ย
เฮ้ยโห
ปังโอ้โห
เข้าหัวเลย
ถือว่าแป๋มวัดดวงเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ
เม็ดเดียวเอง
แถมบอกลงเอาละครับลุงโอ๊ก็มาตามทางท้องถนนนะครับไม่รู้ว่าจะเดียวดายแบบเม็ดเดียวแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับเน็ตได้โอ้ยยืนครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวหรือเปล่าโอ้โหลุงโอ๊ค่อนข้างจะผิวนะครับคนดูบอกเลยว่า
เฮ้ยทำไมต้องชอบ
ไม่ครับแต่ไม่พี่เท่าลูกพี่ผมหรอกครับแต่ไม่พี่เท่าลูกพี่ผมหรอกครับ
ได้อยู่นะเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
เอาเรื่อง
ลูก้าบาพลังถูกต้องนะ
มาดูแป๋มวัดดวงนะครับ แป๋มวัดดวงป้าไงเชิงนี้จุกครับจุกเข้าข้างซ้ายนะครับโอ้ยกด2เม็ดไปหนึ่งทีโอ้โห
ร้องกด2 เม็ดอ่ะ
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวครับแหกที่ตา
โอ้
โอเคโอเคโอเค
ด้วยนะครับ
คนภาคอะไรแบบเมียงจุง
คือ คือแบบว่ามันขึ้นในหน้าจอว่า2 เม็ดไงโอเคครับ มาครับเหมือนจะเข้าข้างหลังให้ได้นะครับแต่มัดดวงเรานะครับ เป็นไงดอกนี้ไม่ตั้งไอวอลใส่ด้วยโอ้โห ต่างคนต่างเซิงตึงใส่กันนะครับ ลูกไปหนึ่งทีแหวนมาดวงไม่ตั้งไอวอลด้วยนะโอ้โห
เช
เอื้อสังหารอีกแล้ว
เรียบร้อย อันนี้คือ
เข้าหัวจะขึ้นสังหาร
สังหารอีกแล้ว
อันนี้โอเคครับมาดูฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เล่นลูกซองกับ Desert เหมือนเดิมนะครับมาดูว่าฝ่ายตรงข้ามจะโดนบุกยังไงเรามาดูมุมมองฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ผมเล่นเชิงแบบ
ยิงไปหนึ่งทีเจาะไอวอลครับป้างไปหนึ่งทียืนไปหนึ่งเม็ดเรียบร้อยครับโอ้โหเซิงบุกแม่
เฮ้ย โอ้โห พี่แป้ม
ผู้ชายคนนี้ไม่มีใครหยุดได้ โอเคนะครับตอนนี้แปะมาดวงขึ้นข้างบนโอ้โหยิงไม่โดนหัวครับแม่เสียดายมากตอนนี้
อุ้ย
ถ้าโดนนะบอกเลยว่ามีเหวอนะทางนั้นน่ะ เอาครับลุงโอ๊ะว่าไงครับโอ้โหต่างคนต่างโดดซ้ายโดดหัวไปหนึ่งทีโดนหัวเฮ้ยหนึ่งโดนหัวไปหนึ่งเม็ด เป็นไงลุงโอ๊ะตั้งไอวอลไปหนึ่งทีครับก็น่าจะตั้งหลักนะครับดอกนี้หาจังหวะนะครับโดดไปหนึ่งที แหมแปมวัดดวงปิดไอวอลทันนะครับ เอาละครับแปมวัดดวงอ้อมนะครับอ้อมไปแล้วครับอ้อมไปแล้วก็จะเจอตัวกันหรือเปล่านะครับเจอแล้วครับยิงใส่ดอกหนึ่งไม่โดนอะไรครับโดนตัวครับดอกนี้ โดนหัวครับโอ้โหเมก25เอาเรื่องผู้ชายคนนี้ตีหลี่ทั้งวัน
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ใช่เอา
7-2อ่ะ
ไม่
แล้วครับเหมือน
ได้ใช้ร่างทรงหมอปลาอะไรกันนะ
ลุงโอ๊ะแม่ค่อนข้างจะแบบกดดันมากๆนะครับสกอร์ค่อนข้างจะ โดนนำไปเยอะนะครับโอ้โหดอกนี้เอาอีกแล้วครับแบบมาดวงเก็บไปอีกนะครับ
แบบแม่นจริง
ว้าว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 
โหถึงผู้ชายคนนี้เขาจะค่อนข้างจะขี้โม้นะครับแต่ว่าเขาก็ทำได้จริงนะครับ
เป็นบ้า
ขี้โม้แต่ทำได้จริงนะครับผู้ชายคนนี้
ไม่เหมือนพี่โจนะครับเก่งจะตาย
ไม่เหมือนพี่ได้ไงครับพากอยู่ครับ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยเป้งไปหนึ่งทีครับเหมือนแปะบันดกจะไม่ตั้งไอวอลหรือเปล่าโอ้โหตั้งนะครับตั้งนะครับเจาะไอวอลไปหนึ่งทีงัดไปหนึ่งทีครับโดดจุก เย็ดเคตั้งไอวอลอย่างผิวนะครับคนนี้ปังไปหนึ่งทีโอ้โห
โอ้โหกระสุนไม่ออกนะครับไม่
อยาก
ปัง
พี่จะยิงจ้ะ
บัก
ไม่เขาไม่
เดี๋ยว
บัก
ยิงผม
เขานั่ง
บัก
หรอเมื่อกี้
จอบครับเขานั่งจอบ
ขึ้นบัก
ไม่ผมกายเขายิงมันไม่เชิงไม่เชิง
แสกซ้ายแสกขวาครับแสกซ้ายแสกขวานั่งจอบครับนั่งจอบครับนั่งจอบ
ไม่เชิงนะ ไม่ยิงเลยวะโอ้ยิงไม่ผิวเลยเขายิงผมไม่ผิวเลยผมใส่แบบรอให้
แหมอ๋อไม่ยิงเหรอ ดูกับอีกคนครับ ลุงโอ๊ะว่า ลุงโอ๊ะ เอาดิลุงโอ๊ะเช็ดดอกนี้โอ้โหเกือบพลาดนะครับลุงโอ๊ะนะครับค่อนข้างจะดีเลย์นิดนึงเฮ้ยเกือบตายลุงโอ๊ะเกือบตายไม่เพิ่มเลือดแล้วครับลุงใส่ต่อครับลุงไม่เคยหวั่นไม่เคยเกรงกลัวนะครับคุณลุงน่าจะเพิ่มเลือดแล้วนะครับดอกนี้
เฮ้ยทำไมกันไอ้วอลจังอย่างเงี้ย ทำไมบักสองครั้งเลยอ่ะ
ฮ่า
รู้ได้ไงไม่ใช่ลุงขาสั่นแล้วนะ
ทำไมบักอ่ะ
ลุงบอกว่าโอ้โหอ่อนให้หน่อยแปมเอ้ยลุงบอกว่าโอ้โหแปมบอกว่ามี skill ต้องใช้ครับเจาะไปหนึ่งทีแต่เอาไม่ได้ครับบอล แน่ลุงโอก็ตั้ง
ทำไมบักอ่ะ
ice wall นะครับอย่างมิดชิดเลยนะครับ หวั่นหรือเปล่านะครับอุ้ยโดนตัวไปหนึ่งเม็ดปังไปหนึ่งเม็ด ไม่ตั้ง ice wall ด้วยนะแปมวัดดวงเอาดิไม่ตั้ง ice wall ดิแปมวัดดวงใส่ดิไม่ต้องตั้ง ice wall ใส่เลย2
ได้ปะ
เม็ดครับลูกซอง ใจพลาดข้างหลังมาไงครับจังหวะนี้โดนหัวไปหนึ่งเม็ดครับ ไม่โอ้โหบอกแล้วไม่ต้องตั้งไอวอลครับ
แพ้เลย สุดยอดสุดยอดเลย
แซมตอนนี้ก็แป๋มวัดดวงเป็นผู้ชนะไปนะครับในนามแก๊งจ้อแจ๊ะไอจ้อไอแจ๊ะมาเงาะมาแงะงึง
สุดยอดเลยทั้งแปมเนี่ย